พระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน พุทธศักราช 2497 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2557 มาตรา 6 ให้มีกรรมการคณะหนึ่งจำนวนไม่น้อยกว่า 10 คน และไม่เกิน 20 คน เรียกว่า คณะกรรมการกลางกองอาสารักษาดินแดน ประกอบด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นรองประธาน โดยตำแหน่ง ส่วนกรรมการอื่น เลขาธิการและรองเลขาธิการนั้น ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นผู้แต่งตั้งและถอดถอนโดยอนุมัติคณะรัฐมนตรี มาตรา 12 สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนต้องมีคุณสมบัติและลักษณะดังนี้ 1. มีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ในท้องที่ที่เข้าเป็นสมาชิก 2. มีสัญชาติไทย 3. มีอายุตั้งแต่ 17 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป แต่ไม่เกิน 60 ปีบริบูรณ์ 4. มีร่างกายสมบูรณ์ และสมควรแก่การเป็นสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน 5. ไม่เป็นคนไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถ 6. ไม่เป็นพระภิกษุสามเณรหรือนักบวชแห่งศาสนาใด 7. ไม่เป็นสมาชิกกองอาสากาชาด 8. ไม่เป็นทหารหรือตำรวจประจำการตามกฎหมายว่าด้วยการรับราชการทหาร 9. ไม่เป็นผู้มีพฤติการอันเป็นที่รังเกียจ เช่น เป็นคนเสเพอันธพาล หรือเป็นผู้ติดยาเสพติดให้โทษ หรือเป็นผู้มีสันดานเป็นผู้ร้ายเป็นต้น มาตรา 14 สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนมี 3 ประเภท คือ 1. ประเภทสำรอง คือสมาชิกที่ยังไม่ได้เข้ารับการฝึกหัดและอบรม 2. ประเภทประจำกอง คือสมาชิกที่ได้รับการฝึกหัดและอบรม และบรรจุอยู่ในอัตรากำลัง 3. ประเภทกองหนุน คือสมาชิกที่ได้ปลดออกจากประจำกอง มาตรา 16 กองอาสารักษาดินแดนมีหน้าที่ 1. บรรเทาภัยที่เกิดจากธรรมชาติและการกระทำของข้าศึก 2. ทำหน้าที่ตำรวจรักษาความสงบภายในท้องที่ร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ 3. รักษาสถานที่สำคัญและการคมนาคม 4. ป้องกันจารกรรม สดับตรับฟัง และรายงานข่าว 5. ทำการช่วยให้ความสะดวกแก่ฝ่ายทหารตามที่ทหารต้องการ และตัดทอนกำลังข้าศึก 6. เป็นกำลังสำรองส่วนหนึ่งที่พร้อมจะเพิ่มเติมและสนับสนุนกำลังทหารได้เมื่อจำเป็น มาตรา 17 เจ้าหน้าที่และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนมีหน้าที่ 1. กระทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาที่สั่งการโดยชอบ 2. ปฏิบัติตามหน้าที่ระเบียบ ข้อบังคับ และวินัยของกองอาสารักษาดินแดน